สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวแม่ผึ้ง วันนี้มีเคล็ดลับในครัวดีๆมาฝากทุกท่านเลยค่ะ แม่บ้านหลายๆท่านต้องแกะกระเทียมสำหรับทำอาหารในทุกๆวัน วันนี้แม่ผึ้งก็มีวิธีการแกะกระเทียมแบบง่ายที่สุดมาฝากเลยค่ะ สำหรับเมนูอาหารทั่วๆไปแม่ผึ้งจะใช้เป็นกระเทียมจีนค่ะ เพราะเขามีกลีบที่ใหญ่สะดวกในการนำมาทำอาหาร เก็บได้นานไม่มีเชื้อราแล้วก็ไม่เน่าเสียง่าย มาดูวิธีการปอกกระเทียมที่ง่ายที่สุด เราก็จะตัดในส่วนหัวออกเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะให้เห็นเนื้อของกระเทียมทุกกลีบแบบนี้ ทุกท่านสามารถปอกกระเทียมเยอะๆได้แบบง่ายๆโดยวิธีนี้ เสร็จแล้วก็นำไปใส่ไมโครเวฟความร้อนนะคะ 700-800 วัตต์ เป็นเวลา 1 นาทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระเทียมของเรานะคะ ควันฉุยๆเลย ร้อนๆออกมาจากไมโครเวฟ ข้อควรระวังต้องรอให้กระเทียมเย็นก่อนนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะแกะเปลือกออกมาได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ความร้อนในการเข้าไมโครเวฟก็ทำให้เนื้อของกระเทียมหดตัว ไอน้ำก็จะทำให้เปลือกของกระเทียมค่ะ มีความชื้นแล้วก็แกะออกง่ายมากๆ ไม่ต้องออกแรงเลยนะคะ ไม่ต้องใช้มีดแต่อย่างใด ใช้มือนี่แหละค่ะ สามารถแกะออกมาได้เป็นกลีบๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน วิธีนี้สะดวกและง่ายมากๆ ทำครั้งเดียวสามารถเก็บกระเทียมไว้ทำอาหารได้ทั้งวันเลยค่ะ นี่ค่ะแม่ผึ้งใช้วิธีการบีบเบาๆ กลีบกระเทียมเขาก็หลุดออกมาได้ง่ายมากๆเลยค่ะ วิธีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการแกะกระเทียมแบบง่ายๆค่ะ สะดวกแล้วก็รวดเร็ว ไม่ต้องใช้มีดนะคะ แค่ใช้มือนี่แหละค่ะ แกะได้ง่ายมากๆเลย แล้วกลีบกระเทียมที่เราได้ออกมาก็มีความสวยพร้อมนำไปทำอาหารค่ะ อย่าลืมมากดติดตามเป็นกำลังใจให้ครัวแม่ผึ้งนะคะ แล้วเรามาทำเมนูอร่อยพร้อมกับสาระดีๆในครัวอีกมากมายในทุกๆวันเลยค่ะ